สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน ข่าวดีขอยินดีต้อนรับกับท่านอีกครั้งหนึ่งวันนี้เรามาพบกับท่านวันนี้ในหัวข้อเรื่องความทุกข์มาจากไหนและจะแก้ไขความทุกข์นี้ได้อย่างไรแต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่รายการขอเชิญท่านก้มศีรษะหลับตาอธิษฐานอัญเชิญพระเจ้าให้มาสถิตอยู่ด้วยและอวยพระพร สาธุการแด่พระบิดาเจ้าผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุด เรามีความชื่นชมยินดีที่ได้มาพบกันวันนี้ และขอพระองค์ทรงโปรดอวยพรเป็นพิเศษให้เรามีความกระจ่างสว่างใจ ในเรื่องของความทุกข์ว่ามาจากไหนและจะแก้ไขได้อย่างไรขอพระองค์ทรงโปรดอวยพรให้แก่พี่น้องทุกท่านที่รับฟังรายการวันนี้ด้วยขอขอบพระคุณพระองค์ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน อย่างที่ผมได้เรียนให้ท่านทราบเมื่อสักครู่นี้บอกว่าหัวข้อของเราวันนี้มาในเรื่องความทุกข์มาจากไหนแล้วเราจะแก้ไขความทุกข์นี้ได้อย่างไรนี้ล้วนแต่เป็นข่าวดีที่มาจากพระคริสตธรรมคัมภีร์ทั้งสิ้น ในอเมริกานี่มีชายคนหนึ่ง ถูกไฟฟ้าแรงสูงช็อก แล้วก็เขาก็เคลม insurance พอ เสนอไปที่บริษัทประกันภัยบริษัทประกันภัยกลับบอกว่าโอ้อันนี้เราจะชดเชยค่าเสียหายท่านไม่ได้เพราะว่ามันไม่ใช่เป็นเรื่องปกติธรรมดามันเป็นเรื่องของฟ้าสวรรค์เขาว่าอย่างนั้น พระเจ้าบันดาลให้เกิดขึ้นพูดง่ายๆเมื่อเป็นเช่นนั้นก็ขึ้นลงขึ้นศาลกันพอถึงขึ้นขั้นศาลเนี่ยก็มีการเบิกพยานออกมา อธิบายกันมากมายทีเดียว ต่างคนต่างก็พยายามหาข้อแก้ตัวขึ้นมาว่าฝ่าย insurance ฝ่ายบริษัทประกันภัยเนี่ยก็บอกว่าอันนี้มันเป็นเรื่องสุดวิสัยมันเป็นเรื่องของฟ้าสวรรค์บันดาลเป็นเรื่องของพระเจ้าบันดาลให้เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นมันไม่เกี่ยวข้องกับพวกเราเขาว่าอย่างนั้น ก็บังเอิญว่ามี ศาสนาจารย์คนหนึ่งที่เป็นศาสนาจารย์ของโบสถ์ เขาบอกว่า มันเป็นเรื่องของพระเจ้าลงโทษหรือว่ามารมันโกรธแล้วมันทำลายเขาว่างั้น เราลองมาคิดดูว่าในพระคริสตธรรมคัมภีร์นี่บอกเราไว้ว่าอย่างไรเพราะว่าพระคริสตธรรมคัมภีร์เนี่ยเป็นหนังสือของพระเจ้าเป็น ข่าวสารที่พระเจ้าส่งมาถึงมนุษย์โลกนี้เนี่ย แล้วพระเจ้าได้เอ่ยอะไรไว้บ้างหรือเปล่าในพระคริสตธรรมคัมภีร์ของพระองค์ ผมว่าในพระคริสตธรรมคัมภีร์นี่มีข่าวดีที่จะบอกให้เราทราบมากมายทีเดียวไม่ว่าจะเกี่ยวกับเรื่องอะไร ในสมัยที่พระเยซูคริสต์เจ้าดำรงพระชนชีพอยู่ในโลกนี้เนี่ยก็มีคนถามพระองค์เช่นเดียวกันอย่างเช่นในข้อพระคริสตธรรมนี้บอกว่านายเจ้าข้า ถ้าคนสวนปลูกเมล็ดที่ดีลงไปแล้วพืชที่ไม่ดีเนี่ยมาจากไหน พระเยซูก็เล่าเรื่องการหว่านพืชนี่ให้ประชาชนในสมัยก่อนโน้นฟังเช่นเดียวกัน บอกว่ามีชายคนหนึ่งไปหว่านพืชขณะที่หว่านพืชเสร็จแล้วเนี่ยก็กลับไปบ้านขณะที่กลับไปบ้านเนี่ยก็มีศัตรูเนี่ยมาหว่านพืชที่ไม่ดีลงไปด้วยแล้วมันก็งอกขึ้นมา คำถามนี้จึงได้เกิดขึ้นในเรื่องของที่พระเยซูบอกเนี่ย แล้วในหนังสือมัทธิวบทที่สิบสามข้อสามสิบเจ็ดนี่พระองค์ก็ตอบคนเหล่านั้นบอกว่าพระองค์ตรัสตอบเขาว่าผู้หว่านเมล็ดพืชที่ดีนั้นได้แก่บุตรมนุษย์คือพระเยซูผู้ซึ่งเป็นผู้นำข่าวดีมาบอกเราในโลกนี้ และนานั้นได้แก่โลกส่วนเมล็ดพืชดีนั้นได้แก่พลเมืองแห่งแผ่นดินของพระเจ้าแต่ข้าวละมานหรือข้าวไม่ดีได้แก่พลเมืองของมารร้ายนี่พระเจ้าบอกเช่นนั้นเป็นเรื่องที่ฟังดูแล้วก็น่ากลัวมากทีเดียว ศัตรูผู้หว่านเมล็ดพืชชั่วได้แก่มารนั้นฤดูเกี่ยวได้แก่เวลาสิ้นยุคหรือสิ้นโลกและผู้เกี่ยวนั้นได้แก่ทูตสวรรค์ในนี้บอก เราลองคิดถึง ภาพสองภาพที่เขาเปรียบเทียบกันในกิจการของพระเจ้านั้นน่ะพระองค์มีแต่ช่วยเหลือ คนช่วยเหลือมนุษยชาติช่วยเหลือชาวโลกแต่กิจการของมารเนี่ยมีแต่เรื่องการทำลายพี่น้องทั้งหลายขอให้ท่านได้ตระหนักเอาไว้เช่นเดียวกันว่าพระเจ้านี่พยายามที่จะช่วยเหลือเราพยายามที่จะ อุ้มชูเราพยายามที่จะกู้เราให้พ้นภัยพิบัติต่างๆแต่ว่ามารเนี่ยก่อภัยร้ายนี้ขึ้นมาเนี่ยแล้วก็ตู่ว่าพระเจ้าเป็นผู้ทำนี่เป็นเรื่องที่เราจะต้องพิจารณาดูในหนังสือพระคริสตธรรมวิวรณ์โทษได้บอกให้เราทราบ บอกว่าในวิวรณ์บทที่สิบสองข้อเจ็ดนี่บอกว่าขณะนั้นเกิดสงครามขึ้นในสวรรค์ มิคาเอลกับเทพบริวารของท่านได้ต่อสู้กับพญานาคและพญานาคกับบริวารของมันก็ได้ต่อสู้แต่ฝ่ายพญานาคแพ้และพวกพญานาคไม่มีที่จะอยู่ในสวรรค์อีกเลยในนี้บอก พญานาคใหญ่ซึ่งเป็นงูดึกดำบรรพ์ที่เขาเรียกว่ามารและซาตานผู้ล่อลวงมนุษย์ทั้งโลกก็ถูกผลักทิ้งลงไป พญานาคกับบริวารของมันถูกผลักทิ้งลงไปในแผ่นดินโลก นี่ก็เป็นเบาะแสนิดหน่อยเป็นที่มาว่ามารเนี่ยได้เข้ามาอยู่ในโลกนี้ได้อย่างไรแล้วมาก่อกรรมทำเข็ญทำให้เราได้เกิดความทุกข์ยากลำบากมากมายขึ้น ใน หนังสือวิวรณ์ พระคริสตธรรมวิวรณ์เนี่ยบอกว่าพญานาคเนี่ยหรือมารร้ายเนี่ย พระเจ้าได้เอาสัญลักษณ์เอาตัวการ์ตูนเนี่ยมาเปรียบเทียบว่ามันมี เจ็ดหัวทีเดียวพญานาคมีเจ็ดหัวในนี้บอกแล้วก็ในหนังสือนี้บอกต่อไปบอกว่าและมีหมายสำคัญอีกอย่างหนึ่งปรากฏในสวรรค์ดูเถิดมีพญานาคใหญ่สีแดงตัวหนึ่งมีเจ็ดหัวและมีเขาสิบเขาและที่หัวเจ็ดหัวนั้นมีมงกุฎเจ็ดอัน หางพญานาคตวัด ดวงดาวในท้องฟ้าทิ้งลงมาที่แผ่นดินโลกเสียหนึ่งในสามส่วน ในนี้พูดถึงหางของพญานาค ก็เป็นเรื่องที่เป็นคำเปรียบเทียบเป็นสัญลักษณ์บอกให้เราทราบอยู่ในคัมภีร์บอกไว้เช่นนั้นเป็นสัญลักษณ์บอกให้เราทราบว่า ซาตานเนี่ยมันได้กวาดเอาพรรคพวกในสวรรค์เนี่ยหนึ่งในสามลงมาพร้อมกับมันด้วยเมื่อมันถูก ไล่ออกมาจากสวรรค์นะ ก็ขอให้เราดูประวัตินิดหน่อย ในคัมภีร์บอกว่า คนที่บอกว่าพญานาคเนี่ย หรือที่เล็งถึงก็คือพญามารหรือซาตานเนี่ยสมัยที่อยู่ในสวรรค์เนี่ยเขามีชื่อว่าลูซิเฟอร์เป็นหัวหน้าของทูตสวรรค์ทั้งหมดในสวรรค์ แล้วก็เป็นผู้ที่มีศักดิ์สูงมากทีเดียว เกือบเทียบเท่ากับพระเจ้าอยู่ในตัวเขา ในยะเอสเคลพระคริสตธรรมยะเอสเคลบทที่ยี่สิบแปดข้อสิบสองนี่บอกว่าพระเจ้าได้ตรัสดังนี้ว่าเจ้าเป็นตราแห่งความสมบูรณ์แบบ เต็มด้วยสติปัญญาและมีความงามอย่างพร้อมสรรพ คิดดูซิว่า ทูตสวรรค์องค์นี้เนี่ยมีความบริบูรณ์มี ความสมบูรณ์มีความยิ่งใหญ่มีความ งดงามพร้อมสรรพในนี้บอก และเจ้าอยู่ในเอเดนพระอุทยานของพระเจ้าเพชรพลอยทุกอย่างเป็นเสื้อของเจ้า เขาถูกประดับประดาเพชรพลอยเพชรนิลจินดาทั้งหมดที่มีค่าเนี่ยประดับอยู่ที่ตัวเขาคงจะมีแสงแวววาวสวยงามมากทีเดียว แล้วเราตั้งเจ้าให้อยู่กับครูปผู้พิทักษ์ครูปนี้ก็คือทูตสวรรค์ ที่เขาเรียกว่า ชรูบิมหรือเครุบเนี่ย ที่ได้เจิมตั้งไว้เจ้าอยู่บนภูเขาบริสุทธิ์แห่งพระเจ้าเจ้าเดินอยู่ท่ามกลางศิลาเพลิง เราไม่ทราบว่าศิลาเพลิงนี่คืออะไรแต่ว่าเราทราบว่า แร่บางอย่างเนี่ยก็มีรังสีมี มีเขาเรียกว่ารัศมีมีรังสีฉายออกมา คงจะเป็นเช่นนี้กำลังที่เรียกว่าศิลาเพลิงเนี่ย ผู้ที่สามารถอยู่ในท่ามกลางแร่ธาตุที่มีรังสีมากมายได้เนี่ยก็จะต้องเป็นผู้ที่มีกายพิเศษกายทิพย์อยู่ทีเดียวก็เช่นนั้นแหละก็คือชาวสวรรค์หรือพระเจ้าหรือว่าทูตสวรรค์องค์นี้ก็เช่นเดียวกันด้วย สมัยนั้นเขาเป็นทูตสวรรค์ที่สูงศักดิ์แล้วก็อยู่กับพระเจ้าแต่ว่าเขาไม่เชื่อฟังพระเจ้าเขาทำการ ลบหลู่พระเกียรติของพระเจ้าแล้วก็บอกว่าสิ่งที่พระเจ้าสร้างเอาไว้สิ่งที่พระเจ้าตั้งเอาไว้กฎเกณฑ์ทั้งหลายของพระองค์นี่ไม่บริสุทธิ์ไม่ยุติธรรมไม่เที่ยงธรรมสำหรับพวกเขาแล้วเขาก็ไปพูดกันบอกว่าเราไม่ต้องการกฎเกณฑ์อันนี้เราเป็นชาวสวรรค์สูงศักดิ์เราไม่ต้องการกฎเกณฑ์เหล่านี้มาบังคับ มานำทางชีวิตของเราเราสามารถจะเป็นคนดีได้นอกเหนือจากกฎเกณฑ์เหล่านี้เขาว่าเช่นนั้น แต่พระเจ้าไม่เช่นนั้นทุกอย่างมีกฎมีเกณฑ์สำหรับของพระองค์ในเยสเคลบทที่ยี่สิบแปดข้อ สิบห้านี้บอกว่าเจ้าก็ปราศจาก ตำหนิ ในวิธีการทั้งหลายของเจ้าตั้งแต่วันที่เจ้าได้ถูกสร้างขึ้นมา จนพบความบาปชั่วในตัวเจ้า จิตใจของเจ้า พยองขึ้นเพราะความงามของเจ้าเจ้าก็ทำให้สติปัญญาของเจ้าเสื่อมทรามลงเพราะ เห็นแก่ความงามของเจ้านี่เป็นลักษณะท่าทางรูปนิสัยของ พญามารนาคเจ็ดหัวหรือว่า พญางูใหญ่เนี่ย สมัยก่อนเนี่ยก็เป็นทูตสวรรค์สูงศักดิ์ที่มีความงามพร้อมสรรพเป็นหัวหน้าทูตสวรรค์ทั้งหมดของเทพทั้งปวงในสวรรค์ของพระเจ้าแต่ว่าเพราะว่าเขามีความเย่อหยิ่งไม่เชื่อฟังพระเจ้าเพราะฉะนั้นเขาจึงได้ถูกขับออกมาจากสวรรค์ก็เป็นเช่นนั้น ในนี้บอกว่าโอลูซิเฟอร์ชื่ออีกชื่อหนึ่งของเขาว่าลูซิเฟอร์ดาวประจำกลางวันเอ๋ยพ่อโอรสแห่งอรุณโน อรุณ เจ้าร่วงลงมาจากฟ้าสวรรค์เสียแล้วสิเจ้าถูกตัดลงมายังพื้นดินอย่างไรหนอ เจ้ารำพึงในใจของเจ้าว่าข้าจะเหาะขึ้นไปยังฟ้าสวรรค์เหนือดาวดวงดาวทั้งหลายของพระเจ้าข้าจะกระทำตัวของข้าเหมือนองค์ผู้สูงสุด ในนี้บอกว่าเขาจะทำตัวเองเนี่ย ตำแหน่งของตัวเองเนี่ยให้เท่ากับพระเจ้าให้เหมือนกับองค์พระผู้เป็นเจ้าทีเดียวในคัมภีร์ที่ได้บอกว่าเขาถูกขับออกมาจากสวรรค์ แล้วพวกชาวสวรรค์ทั้งหลายเนี่ยก็ถูกเขาเกลี้ยกล่อมถูกเขาหลอกลวงหนึ่งในสามของทูตสวรรค์ทั้งหมดในสวรรค์นี่ก็ติดตามเข้ามาทูตสวรรค์ทั้งหมดในสวรรค์เนี่ยนับไม่ถ้วน เพราะฉะนั้นหนึ่งในสามนี่ก็จำนวนมหึมาทีเดียว แล้วเมื่อเป็นเช่นนั้นเนี่ยเราถึงมีทูตที่ไม่ดี ทูตสวรรค์ที่ชั่วทั้งหลายเนี่ยอยู่ในทั่วทุกหนทุกแห่งแล้วก็ก่อกรรมทำเข็ญให้พวกเราทั้งหมดเนี่ย พระเจ้าเนี่ย พระองค์จะทำลายทูตสวรรค์เหล่านี้ไปในพริบตาก็ได้แต่ถ้าพระองค์ทำเช่นนั้นเนี่ยก็ชาวสวรรค์ทั้งปวงและมนุษย์ทั้งหลายที่พระองค์สร้างไว้เนี่ยก็คงจะมีความหวาดกลัวพระองค์ก็คงจะรับใช้พระองค์ด้วยความกลัว อำนาจของพระองค์ก็อาจจะเหมือนกับผู้บงการในโลกนี้บางคนเช่นฮิตเลอร์เป็นต้นในสมัยก่อนในที่เยอรมันเนี่ยก็หวาดกลัวเขาเชื่อฟังเขาหมดเขาบอกให้ทำอะไรก็ทำตามเพราะว่ากลัวอำนาจของเขาพระเจ้าไม่ต้องการที่จะให้เราเป็นเช่นนั้นพระเจ้าต้องการให้เรา อยู่กับพระองค์ นมัสการพระองค์ด้วยความรักด้วยความเต็มใจ เพราะฉะนั้นนั่นคืออาณาจักรของพระเจ้านั่นคือ การปกครองของพระเจ้าพระเจ้าต้องการให้เราเลือกเลือกเองด้วยใจสมัครแต่ว่าเลือกด้วยความรักในพระองค์แต่ว่าทูตสวรรค์องค์นี้เนี่ยไม่เช่นนั้น เขาได้ก่อการขบฏในพระเจ้าขึ้นกับพระเจ้าขึ้น แล้วพระเจ้าก็ไม่สามารถจะให้เขาอยู่ในสวรรค์ได้เหตุผลที่เขาก่อการขบฏนั้นเพราะว่าเขาบอกว่ากฎหมายของพระเจ้านั้นไม่ดีแต่ที่จริงเขาหารู้ไหมว่ากฎหมายทุกอย่างกฎเกณฑ์ของพระเจ้าตั้งขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อความอยู่เย็นเป็นสุขของชาวโลกของพระองค์เช่นเดียวกันกับกฎจราจรที่เรามีอยู่บนท้องถนนของเราทุกวันนี้เนี่ยไม่ใช่เพราะว่ารัฐบาลออกมาเพราะว่ารัฐบาลนี่ยิ่งใหญ่หรือรัฐบาลมีอำนาจเหนือเราหาหาเป็นเช่นนั้นไม่เขาออกกฎนี้มาเนี่ยเพื่อว่าเราจะได้ขับรถบนท้องถนนเนี่ยด้วยความปลอดภัยแล้วไม่เกิดอันตรายเกิดขึ้นก็เป็นเช่นนั้นถ้าสมมติว่าเรารักษากฎจราจรในทุกคนเราก็จะปลอดภัยไม่มีการอุบัติเหตุไม่มีการชนกันไม่มีการเสียชีวิตนั้นบอกว่าเพราะว่าจักรวาลคือทั้งทูตสวรรค์และมนุษย์มองดูเราด้วยความพิศวงเมื่อเป็นเช่นนั้นเนี่ยโลกนี้ก็เลยกลายเป็นที่ที่ชาวโลกทั้งปวงที่พระเจ้าสร้างเอาไว้เนี่ยมองเพ่งมามาที่โลกของเราเนี่ยด้วยความสนใจอย่างที่ผมเรียนให้ทราบสักครู่นี้บอกว่าพระเจ้าได้ทรงสร้างโลกนี้ให้สวยสดงดงามทุกสิ่งทุกอย่างนี่กลม รักกันแล้วก็อยู่กันด้วยสันติสุขทั้งสิ้น พระเจ้าสร้างอาดามและพระเจ้าก็สร้างฮาวาให้อยู่เป็นคู่เคียงอาดามนั้นด้วย แล้วเพื่อจะให้เขาเนี่ยได้มีพงพันธุ์สืบตระกูลแพร่ขยายไปทั่วโลกแล้วปกครองอยู่ทั่วโลกนั้น พระเจ้าก็บอกเขาทั้งสองคนบอกว่าบรรดาผลไม้ทุกอย่างในสวนนี้เจ้ากินได้ทั้งหมดพระเจ้าบอก เว้นไว้แต่ต้นไม้แห่งความสำนึกความดีและความชั่วของผลของต้นไม้นั้นอย่ากินเพราะวันใดที่เจ้าขืนกินเจ้าจะต้องตายแน่พระเจ้าบอก แต่นางฮาวาเนี่ยได้หลงไปถึงต้นไม้นั้น จนกระทั่งทำให้ ซาตานเนี่ยได้ถือโอกาสนั้นน่ะเข้ามาสิงในร่างของงูนี่ก็เป็นการสิงสู่ในเป็นครั้งแรกที่เกิดขึ้นในโลกของเราตามที่ประวัติพระคริสตธรรมคัมภีร์ได้บอกเอาไว้ มันเข้าไปในร่างของงูที่พระเจ้าสร้าง แล้วก็บังคับงูเนี่ย ให้พูดได้งูนี่ก็พูดกับนางฮาวาบอกว่าจริงหรือที่พระเจ้าตรัสห้ามว่าอย่ากินผลจากต้นไม้ใดๆในสวนนี้ นางฮาวาแทนที่จะหนีจากต้นไม้ต้นนั้นเพราะว่าต้นไม้ต้นนั้นต้นเดียวที่เดียวเท่านั้นเองที่ซาตานจะเข้าถึงเขาได้ แล้วเขาก็รีรอแล้วก็สนทนาอยู่กับซาตานนั้น นี่ก็เป็นบทเรียนสอนพวกเราด้วยถ้าว่ามีจะมีการทดลองขึ้นเราควรจะหนีการทดลองนั้นเสียอย่าไปเรียกว่าใช้เวลา มัวเมาอยู่กับการทดลองสิ่งที่ไม่ดีเราจงหนีจากมันเสียทันทีแล้วก็หญิงนั้นก็ตอบงูว่าผลของต้นไม้ต่างๆในสวนนี้เรากินได้เขาบอก เว้นแต่ผลของต้นไม้ที่อยู่กลางสวนนั้น พระเจ้าตรัสห้ามว่าอย่ากินหรือถูกต้อง มิฉะนั้นจะตายเขาบอกแล้วงูก็ได้โอกาสงูจึงพูดกับหญิงนั้นว่าเจ้าจะไม่ตายจริงหรอกเขาบอก อ่านี่คือนี่คืออ่าสัญลักษณ์ของซาตานซึ่งเป็นฝ่ายตรงกันข้ามกับพระเจ้าตลอดเวลาเมื่อพระเจ้าบอกเช่นหนึ่งอย่างหนึ่งมันจะต้องบอกอีกอย่างหนึ่ง หรือว่าเมื่อพระเจ้าให้เราทำอย่างหนึ่งมันจะบอกให้เราทำอีกอย่างหนึ่งนี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตลอดเวลาพี่น้องทั้งหลาย มันบอกต่อไปว่าเพราะพระเจ้าทรงทราบอยู่ว่าเจ้ากินผลไม้นั้นวันใดตาของเจ้าจะสว่างขึ้นในวันนั้นแล้วเจ้าจะเป็นเหมือนพระเจ้าคือสำนึกความดีและความชั่ว เมื่อหญิงนั้นเห็นว่าต้นไม้นั้นน่ากินและน่าดูด้วยเห็นไหมครับทั้งต้นไม้มุ่งหมายจะให้เกิดปัญญาจึงเก็บมาผลไม้นั้นมากินแล้วส่งให้สามีกินด้วยนี่คือปัญหา ที่เกิดขึ้นพี่น้องทั้งหลายพระเจ้าสร้างโลกนี้มาให้ปราศจากความบาปปราศจากความทุกข์ปราศจากความตายปราศจากความเจ็บปวดสิ่งหนึ่งสิ่งใดไม่มีเสร็จแล้ว โดยผ่านซาตานซึ่งขบฏต่อพระเจ้าในสวรรค์ ซาตานก็มาหลอกมนุษย์คู่แรกซึ่งมีความสุขสมบูรณ์อยู่ในโลกนี้เนี่ยให้ทำความบาปขบฏต่อพระเจ้าด้วย เมื่อเป็นเช่นนั้นเนี่ย ซาตานเนี่ยมันก็เหมือนว่ามันได้เป็นเจ้าโลกแทนมนุษย์ สองคนนี้เพราะฉะนั้นเมื่อเขาทำบาปแล้วเนี่ยเขาก็เกิดความห่วงใยขึ้นในนี้บอกว่าเขาพูดกับพระเจ้าว่าข้าพระองค์ได้ยินพระสุรเสียงของพระองค์ในสวนก็เกรงกลัวเพราะข้าพระองค์เปลือยกายอยู่จึงได้ซ่อนตัวเสียความบาปนี่แยกตัวเราจากพระเจ้าเมื่อเราแยกตัวจากพระเจ้าก็เหมือนกับเด็กทารกเนี่ยเมื่อถูกแยกจากพ่อแม่เนี่ยก็จะมีแต่อันตรายที่จะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนั้นเนี่ยความทุกข์ทรมานเหล่านี้ก็เริ่มเข้ามาในโลก พระเจ้าบอกว่าใครเล่าบอกเจ้าว่าเจ้าเปลือยกายเจ้ากินผลไม้ที่เราห้ามมิให้กิน นั้นแล้วหรือหญิงที่พระองค์ประทานให้อยู่กินกับข้าพระองค์นั้นส่งผลไม้นั้นให้ข้าพระองค์ข้าพระองค์จึงได้รับประทานเสีย ในตอนนี้ก็แค่ว่าปักปรำพระเจ้าเข้าไปแล้ว ผู้หญิงนี่ก็บอกว่างูล่อลวงข้าพระองค์ข้าพระองค์จึงได้รับประทานก็บอกแค่ว่าก็พระองค์สร้างงูมาน่ะก็ซัดทอดไปให้พระเจ้าอีก เพราะฉะนั้นพระเจ้าก็เลยทำโทษสองคนนี้บอกว่าเขาจะต้องออกไปจากสวนของพระเจ้าเหตุผลหนึ่งที่พระเจ้าให้เขาออกไปจากสวนของพระองค์เพราะว่าพระเจ้าเกรงว่าเขาจะเอื้อมมือไปเด็ดผลไม้ที่ให้ชีวิตอยู่สืบไปนิรันดรเนี่ยกินเข้าไปแล้วก็จะเกิดปัญหาขึ้น เพราะว่าเขาจะเป็นคนบาปที่ไม่รู้จักตายในหนังสือปฐมกาลหรือเยเนซิสเนี่ยบทที่ห้าข้อห้าบอกว่ารวมอายุของอาดัม ได้เก้าร้อยสามสิบปีจึงสิ้นชีวิต ในนี้พี่น้องทั้งหลาย ซาตานมันบอกว่าเจ้าจะไม่ตายจริงดอก แล้วคราวนี้เนี่ยก็เป็นที่ประจักษ์แล้วว่าอาดามเนี่ยกินผลไม้ที่มันบอกว่าจะให้เป็นเหมือนอย่างพระเจ้าเราเข้าไปเมื่อกินเข้าไปแล้วตามที่พระเจ้าบอกว่ากินเข้าไปแล้วจะตายก็เกิดความตายขึ้น อ่ามันเป็นผู้พูดมุสาและเป็นพ่อของการมุสาพระเยซูเมื่อพระองค์ลงมาในโลกนี้เนี่ยพระองค์ได้เปิดเผยหน้ากากของมัน เมื่อพระเยซูมาอยู่ในโลกนี้เนี่ยพระองค์ได้รักษาผู้หญิงคนหนึ่งที่หลังโกงมาได้เป็นสิบกว่าปี แต่วันนั้นเป็นวันสะบาโตหรือเป็นวันเสาร์ แล้วก็พวกที่อยู่ใน โบสถ์นั้นก็ต่อว่าพระเยซูพระเยซูนั้นจะตอบเพราะว่าฝ่ายผู้หญิงนี้เป็นเชื้อสายของอับราฮัมที่ซาตานได้ผูกมัดไว้สิบแปดปีแล้วพระเยซูบอก แล้วพระองค์บอกว่าไม่ควรหรือที่จะให้เขาหลุดพ้นจากเครื่องจำจองอันนี้ในวันสะบาโต พี่น้องทั้งหลาย พระเยซูมาเนี่ยเพื่อจะปลดปล่อยเราให้พ้น พ้นจากการถูกจำจองไม่มีอะไรที่จะทำให้เราเข้าใจเรื่องนี้ได้เท่ากับเรื่องของโยบที่บันทึกไว้ในพระคริสตธรรมโยบเนี่ย ได้บอกเอาไว้ดังนี้ วันหนึ่งมีการชุมนุมกันของเหล่าเทพบดีหรือเหล่าบุตรของพระเจ้าในสวรรค์เหล่าบุตรของพระเจ้าในที่นี้เนี่ยหมายถึงคนเหล่านั้นที่พระเจ้าสร้างไว้ในโลกต่างๆในคนแรกคู่แรกพูดง่ายๆเพราะฉะนั้นอาดามก็ควรจะได้ขึ้นไปที่นั่นแต่อาดามไม่ได้ขึ้นไปเพราะว่าในคัมภีร์ว่าอาดามได้สิ้นชีวิตไปแล้วเมื่อเก้าร้อยสามสิบปี วันนั้น พระเจ้าก็ได้ตรัสถามซาตานเพราะว่าซาตานเนี่ยขึ้นไปแทนอาดามเป็นตัวแทนของโลกนี้พูดง่ายๆเขาถือสิทธิ์ว่าเขาเป็นเจ้าโลกนี้เขาก็ขึ้นไปแทน อาดามเนี่ยพระเจ้าก็เลยถามเขาบอกว่า เจ้ามาจากไหน ซาตานก็ตอบพระเจ้าว่าจากไปไปมามาอยู่บนแผ่นดินโลกและจากเดินขึ้นลงบนบนนั้นเขาบอกอันนี้ก็เป็นคำพูดในในให้เห็นให้พระเจ้าเห็นว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยฉันเป็นเจ้าโลกแล้วฉันเดินเหยียบย่ำไปมาทุกหนทุกแห่งแล้วพูดง่ายๆเมื่อเป็นเช่นนั้นพระเจ้าก็ บอกบอกซาตานเนี่ย พระเจ้าก็เข้าใจความหมายของเขาเพราะว่าอาดามเนี่ยผู้ซึ่งเป็นเจ้าโลกที่พระเจ้าได้สร้างเอาไว้เนี่ยเขาได้สิ้นชีวิตไปแล้วเพราะฉะนั้นพระเจ้าก็เลยบอกเขา บอกว่าเจ้าได้เห็น เจ้าได้ไตร่ตรองดูโยบผู้รับใช้ของเราหรือไม่ว่าในแผ่นดินโลกเนี่ยไม่มีใครเหมือนเขาพระเจ้าบอกคือพระเจ้าแย้งกับซาตานอยู่ว่าซาตานบอกว่าฉันเนี่ยเป็นเจ้าโลกแต่พระเจ้าบอกว่า ได้เห็นไหมโยบเนี่ยเป็นผู้รับใช้ของเราเนี่ยว่าเขาไม่มีใครเหมือนเป็นคนดีรอบคอบและเที่ยงธรรมเกรงกลัวพระเจ้าและหันเสียจากความชั่วร้าย แล้วซาตานทูลตอบพระเจ้าว่าโยบยำเกรงพระเจ้าเนี่ยเปล่าๆหรือขอยื่นพระหัตถ์เถิด และแตะต้อง แตะต้องสิ่งของทั้งสิ้นของเขาที่มีอยู่เขาจะแช่งพระองค์ต่อพระพักตร์พระองค์ทันทีพระเจ้าก็ตรัสกับซาตานว่าดูเถิดบรรดาสิ่งของที่เขามีอยู่อยู่ในอำนาจของเจ้าแล้วเพียงแต่อย่ายื่นมือแตะต้องตัวเขาเท่านั้นแล้วซาตานมันดีใจยังไม่เสร็จประชุมซะด้วยจึงออกไปจากพระพักตร์ของพระเจ้าในนี้บอกแล้วมันก็ไปทำให้ทรัพย์สมบัติสิ่งของวัวฝูงวัวฝูงอูฐฝูงลาฝูงแพะฝูงแกะของโยบที่มีอยู่เนี่ยนอกจากนั้นเนี่ยยังทำให้เกิดพายุร้ายพัดมา ที่บ้านของโยบเนี่ยทำให้ลูกของเขาทั้งสิบคนเนี่ยเสียชีวิตไปด้วย แล้วท่านโยบบอกว่าพระเจ้าประทานและพระเจ้าทรงเอาไปเสียสาธุการแด่พระนามของพระเจ้า ซาตานก็ขึ้นไปเฝ้าพระเจ้าอีกไปประชุมอีก แล้วในนี้บอกว่าเขาบอกกับพระเจ้าว่าคนย่อมให้ทุกอย่างที่เขามีอยู่แต่บัดนี้ขอพระองค์ทรงเหยียดพระหัตถ์ของพระองค์ออกและแตะต้องกระดูกและเนื้อของเขาและเขาจะแช่งพระองค์ต่อพระพักตร์พระองค์ นี่ก็เป็นคำที่ซาตานบอกและพระเจ้าตรัสกับซาตานว่าดูเถิดเขาอยู่ในอำนาจของเจ้าจงไว้ชีวิตของเขาเท่านั้น ซาตานก็ดีใจอีกออกไปจากพระพักตร์พระเจ้าได้ให้โยบเนี่ยเป็นฝีร้ายตั้งแต่ฝ่าเท้าจนกระทั่งถึงกระหม่อมศีรษะ ท่านโยบนอนโอดครวญภรรยาของเขาเนี่ยขึ้นมาแล้วก็บอกว่า ลุกขึ้นเสียแล้วก็แช่งด่าพระเจ้าแล้วก็ตายดีกว่าเขาว่างั้น อันนี้พี่น้องทั้งหลายถ้าว่าเหตุเพศภัยที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ยเราอย่าซ้ำเติมกันแล้วก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน แล้วก็ให้เราสรรเสริญพระเจ้าในทุกสิ่งและพระเจ้าจะอวยพรให้ ในนี้บอกว่า ในเหตุการณ์นี้ทั้งสิ้นโยบไม่ได้ทำบาปหรือกล่าวโทษพระเจ้า ขอให้เรามาพิจารณาดูใครทำทุกข์มาสู่ท่านโยบ ใครนำฝีร้ายมาสู่โยบแล้วก็เรียกว่าซาตาน ก็แน่นอนอยู่แล้วในคัมภีร์บอก แล้วข้อที่สองใครขโมยสัตว์ของโยบและฆ่า คนใช้ของเขาด้วยก็ซาตานเป็นคนทำ ใครนำพายุร้ายมาทำลายบ้านและลูกๆของเขาของของโยบก็ซาตาน พี่น้องทั้งหลายพระเจ้ายอมให้ความทุกข์ลำบาก เราเพื่อจะทดลองความจงรักภักดีที่เรามีต่อพระองค์แต่ซาตานคือตัวการที่นำความชั่วและก่อความทุกข์ขึ้นในโลกนี้ให้แก่เราเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในเวลานี้พี่น้อง ซาตานมันต้องการให้เราคิดว่ามันนี่ไม่มีตัวตนอยู่จริง มีแต่เรากับพระเจ้าเท่านั้นเพราะฉะนั้นเมื่อเหตุเพศภัยเกิดขึ้นเนี่ยเราก็ง่ายยิ่งขึ้นที่จะปรักปรำพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าเป็นเป็นผู้ทำในพระคัมภีร์บอกว่าวิบัติจงมีแก่แผ่นดินโลกและทะเลในนี้บอกเพราะว่ามารเนี่ยได้ลงมาหาเจ้าด้วยความโกรธยิ่งนักเพราะมันรู้ว่าเวลาของมันมีน้อยในนี้บอก ท่านทั้งหลายจงสงบใจพระเจ้าเตือนเอาไว้จงระวังระวัยให้ดีด้วยว่าศัตรูของท่านเนี่ยคือมารเวียนอยู่รอบๆดุจสิงห์ คำรามเที่ยวไปเสาะหาคนที่มันจะกัดกินได้ พี่น้องทั้งหลาย ท่านรู้ความจริงแล้ววันนี้ เมื่อท่านรู้ความจริงแล้วเนี่ยให้ท่านตัดสินใจว่าท่านจะอยู่ฝ่ายใด ในคัมภีร์นี้บอกว่ามันก็ได้ทำจัดการกับพระเจ้าพระเยซูเช่นเดียวกันเมื่อพระองค์มาในโลกนี้เนี่ยมันพยายามที่จะตามฆ่าพระองค์ตั้งแต่เกิดทีเดียวเมื่อพระองค์รับศีลแล้วมันก็ตามมาทดลองพระองค์แต่ว่าขอบคุณพระเจ้าที่พระเยซูไม่ได้พ่ายแพ้ต่อมันแล้วในที่สุดมันก็ เรียกว่าปลุกปั่นจิตใจของประชาชนที่พระเยซูช่วยในเวลานั้นให้จับพระองค์ไปตรึงบนไม้กางเขนพระเจ้าประทานพระบุตรของพระองค์มาให้เรา แล้วก็เมื่อเป็นเช่นนั้นเนี่ย ซาตานเนี่ยจึงเป็นศัตรูที่พ่ายแพ้แล้วเมื่อเป็นศัตรูที่พ่ายและแพ้แล้วเนี่ยเราจะทำยังไง ก็คือว่าพระเจ้าบอกเราบอกว่าบุตรทั้งหลายร่วมสายโลหิตกันฉันใดพระองค์ก็ทรงเป็นเช่นนั้นด้วย มีความหมายว่าถ้าเราเข้ามาร่วม มือกับพระองค์ร่วมความเชื่อกับพระองค์ร่วมสายโลหิตกับพระองค์โดยการที่มอบทุกสิ่งทุกอย่างไว้ ให้พระหัตถ์ของพระองค์แก่พระองค์เนี่ยเราก็จะรับกับพระองค์ด้วยเพื่อโดยทางความตายนั่นเองพระองค์จะทรงตั้ง พระองค์จะทรงทำลายผู้ที่มีอำนาจแห่งความตายคือมารเสีย ความตายของพระองค์การสิ้นพระชนม์ของพระองค์ว่างเขนเนี่ยพระองค์ได้ทำลายมารซาตานนั้นเสียแล้วและมันเป็นผู้พ่ายแพ้แล้วในเวลานี้เนี่ยกิจกิจการของมารพี่น้องทั้งหลายขอให้ท่านดูกันแล้วกันว่าเป็นกิจการที่มีแต่ทำลายมันก่อกรรมทำเข็ญก่อความลำบากยากแค้นขึ้นก่อความทุกข์ขึ้นความตายขึ้นในโลกนี้เนี่ยแต่พระคริสตธรรมคัมภีร์บอกเราบอกว่าพระเจ้าให้พระบุตรของพระองค์มาในโลกนี้เนี่ยเพื่อจะเชิญเราเข้ามาทางพระองค์ ถ้าสมมติว่าเราเข้ามาทางพระองค์เนี่ยพระองค์ได้สร้างโลกนี้ใหม่ แล้วพระองค์จะให้เรามีชีวิตอยู่ในแผ่นดินของพระองค์ด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้ข้าพเจ้าขอเชิญท่านทั้งหลายเนี่ยให้เข้ามาทางพระเจ้าให้รับพระเยซู ให้ศึกษาถึงพระองค์ให้เข้าใจถึงพระองค์ท่านไม่จำเป็นต้องรับพระเยซูในเวลานี้เพียงแต่ว่าท่านหาโอกาสที่จะเรียนรู้ถึงพระองค์ก่อน แล้วเมื่อเข้าใจถึงพระองค์แล้วเนี่ยท่านสามารถตัดสินใจจะรับพระองค์หรือปฏิเสธพระองค์ได้ความจริงก็เป็นอยู่เช่นนี้ ว่าความทุกข์ลำบากนี้เกิดขึ้นเข้ามาในโลกนี้เนี่ยก็มีสาเหตุของมันอยู่แล้วเรารู้สาเหตุของมันแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถแก้ไขได้ เราจะ แก้ไขความทุกข์นี้ได้เนี่ยก็โดยทางพระเยซูเพราะพระเยซูเนี่ยเป็นพระเจ้าพระองค์ชนะความทุกข์นี้แล้วชนะซาตานชนะผู้ที่ก่อความทุกข์นี้แล้วแล้วพระองค์ในเวลานี้พระองค์จะทำลายความทุกข์ลำบากยากแค้นความบาปทั้งหลายเนี่ยออกไปจากโลกนี้พระเจ้ากำลังเรียกร้องเราเข้ามาหาพระองค์เพื่อว่าพระองค์จะได้พาเราไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยแล้วพระองค์จะล้างโลกนี้ทำลายโลกนี้แล้วก็สร้างโลกนี้ใหม่ให้เป็นโลกที่น่าอยู่อาศัยพี่น้องทั้งหลายนี่เป็นข่าวดีจากพระคริสตธรรมคัมภีร์ขอให้ท่านระลึกถึงข่าวดีระลึกถึงพระเจ้าในเวลานี้และมาทางพระองค์เสียวันนี้ ขอ ให้ท่านได้รับความสันติสุขจากพระองค์ข่าวดีวันนี้ขออำลาท่านเพียงแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ